ผลของธรรมะจะประสบพบพานจะปรากฏในจิตใจของเรานี้ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันรวยขึ้นมามันอะไรขึ้นมาเขาให้ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันดีขึ้นมามันไม่รวยก็ช่างหัวมันจิตใจที่เคยโลภมันลดลงจิตใจที่เคยโกนมันลดลงจิตใจที่เคยหลงมันลดลงความยึดมั่นถือมั่นที่มีจํานวนมากจะเป็นทุกข์มันลดลงจนผ่อนคลายนั่นนหะผลของมันเอากิเลสมาเป็นเครื่องวัดอย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นเครื่องวัด เนี่ยที่ท่านบอกว่าสุขัสสะหาตาเมธาวีสุข,ขังโสอธิคัติผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้วตนเองก็ได้ความสุขด้วยคิดถึงการกระทำของตนเองเวลาใดมันชื่นใจย,ย,ยกมือไหว้ตนเองก็ได้ความเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัว จะมีความสุขเมื่อได้เอาเปรียบผู้อื่นทําให้คนอื่นเดือดร้อนตนเองก็มีความสุขอยู่ได้แต่คนที่มีคุณธรรมโดยเฉพาะธรรมะชั้นสูงที่พระพุทธเจ้าปลุกเราให้พระสงฆ์ครูถ้าเธอจะไปเทศสอนใครก็ตามจะอนุเคราะห์ใครก็ตามไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมิย์ สหายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นอํามาตย์ข้าราชการพระราชามหากษัตริย์ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญา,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 รรา,า,าตาเาิเป็นสายโลสิตเป็นพ่อเป็นแม่เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนบุคคลเหล่านั้นให้เสพให้ตั้งมั่นให้สมาทานถือเอาอยู่ซึ่งคุณธรรสิประการคือศรัทธาสินจากะปัญญาถ้าเธอสามารถทําให้เขาตั้งอยู่ในธรรมสิประการนี้ได้ เรามองไม่เห็นการที่ภิกษุจะทำประโยชน์อันเลิศอื่นใดที่จะยิ่งกว่าการที่เธอได้นำาพระวุชนทั้งหลายให้ปฏิฐานมั่นในอริยะยะธรรมทำสี่ประการนี้ถ้าเธอทำได้ก็เหมือนเธอได้นำบุคคลเหล่านั้นพระมุชนเหล่านั้น,น,น,นไปปฏิฐานไว้บนสวรรค์เธอได้ปิดประตูนรกปิดประตูอบายให้แก่เขาแล้วโดยสิ้นเชิง เยเตพิกเวอนุกรรมปยาธะเยจะโซตับพังมันเยยุ่งภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดที่เธอจักพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดที่พอจะพูดกันรู้เรื่องพอจะรับฟังคำสั่งสอนได้นิตาวาอามัจจาวายาติงวาซาโลหิตาวาเตพิกขเวจตุสุโซตะปฏิยังเคสุสมาทะเปตภาวิเนเซตภาปฏิท่าเปตภา มิตรก็ดีอํมมาร,ราชการก็ดีญาติก็ดีสายเลือดของตนเองก็ดีเธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอนให้เขาเหล่านั้นปฏิบัติถือเอาสมาทานประดิษฐานจิตใจไว้ในคุณธรรมสิประการนี้ถ้าเธอทําอย่างนี้ได้เขาไม่มีทางที่จะตกต่ำอะวินิปาตะธรรมโมเขาไม่ตกลงไปในทางที่ถด เขาจะไม่ตกต่ำไปสู่อุอาุศลธรรมนิยโตเที่ยนแทสัมโภธิปรายโนที่เขาจะบรรล,ลุธรรมโคธิยานในเบื้องหน้า